The forest holds many surprises.
โอเคครับก็สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กิจกรรม ที จี พี แอล Play With You League of Legends ครับก็วันนี้อยู่กับผมนายกิ้งเหมือนเดิมครับ ก็อยู่ในแบบกองกลางครับแล้วก็กระแตกของมาเป็นของ รีของ เอ พี ครับแล้วก็ของรีมานานะก็
How
เลยที่เยี่ยมยอดมากครับ ไซล่าครับไซ ล่า
So much more to see.
ปลาหอกกันกระจุย ครับ
Wait until my seeds take root.
ไม่ทัน โอ้ยดูครับฝั่งโอ้โหอ่าครับ first blood ครับ first blood แรกตกเป็นของเราครับ
Just a harmless.
พีเตอร์ซีครับเก็บไปได้ครับแกมาแบบตายก็ตายแน่นอนอุ้ย มีอะไรหลุดมีอะไรหลุดครับ โอ้โหเรารักครับโอ้ไลท์ไบดิ้งครับโอ้แล้วซีเซนสวยแล้วอื
Things aren't always
มทีโม่เกือบด้องครับ เรียบร้อยครับลักเก็บไปหนึ่งตัวครับแต่เกมนี้เกมเกมเร็วครับ
My prey thinks it's very clever.
โอ้โหแล้วดูครับพอแต่ละทีของ ของพี่ท่านนี่ครับ
A promising garden.
โอ้โหแล้วดูครับ นี่ครับเอาไปอีกแล้วครับ พีเตอร์ซีครับแฟนหนีแล้วนะกี้โดนไลท์ไบดิ้งครับ เข้ามาอย่างนี้ครับ เข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยครับนีเดอร์ลีเก็บไปหนึ่งตัวตอนนี้สกอร์ทิ้งยาวๆครับ สี่ศูนย์ ครับ อือหือหอกครับ หอกแต่ละทีครับต้องบอกว่า ขิงมันนี่เด้งมากครับ
Take the life from them.
คือแล้วดูครับเรียบร้อยลักเก็บได้หนึ่งตัวครับ ล็อกไปที่สวยอะ แกตติ้งรูทนี่แบบโดนโดนโดนขา โอ้มีไฟเผามีไฟเผามีไฟเผา มีไฟเผาก้นครับ แล้วก็นี่ทีโม่เก็บไปได้ครับแล้ว อีตอนนี้ก็สกอร์ทิ้งกันรัวๆครับแล้วผมไม่อะไรมากแล้วผมเฉยๆแล้วดูว่าผมเข้ามาขนาดนี้ครับตายดีกว่าครับเป็นฟีเดอร์ติ๊กเก็บไปหนึ่งคนครับแล้วก็เจ็ดต่อศูนย์ครับ assist ไปหกตัวท้วนครับ รอเลเวลหกครับ เซนฮอนครับ หนักๆไปเลยครับ
The forest holds many surprises.
โอ้โหแล้วหอกจากนิเดอร์ลีครับเต็มหน้าครับรัก โอ้ย เจ็บจุงเบอร์ครับ
Take careful steps.
อ่ายิวให้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ลองโยกหลบกันดีๆครับ แล้วดูครับเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วก็ได้อีกหนึ่งศพครับเป็นทางนิดาลีที่เก็บไปได้ครับแล้วก็เป็นไซร่าที่เก็บได้หนึ่งตัวจนได้ครับแล้วหูสเตนฮอนมาแล้วสเตนฮอนมาแล้วครับ แล้วโหนี่ครับสเตนฮอนยกขึ้นไปแล้ว Final Spark ตามทันทีครับสำหรับทางรักครับเก็บแอดไปได้ครับ โอ้โหเป็น combo คอมจอยจริงๆครับ แล้วโหแล้วนี่ครับนิดาลีก็เก็บทางลับอีกหนึ่งคนครับ
So much more to see.
คือกันก็เกม
Destroyed a turret.
เรียบร้อยครับ Killing Spear ไปครับ
A promising garden.
เอาแคตติ้งรูทนำครับ โอ้โหแล้วฟิเดลซีครับ ฟิเดลซีครับแล้วโหแล้วเอสเรียวเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่น่ารอดครับเป็นทีโมที่เก็บไปได้ครับ
Come close.
เราก็อยู่แนวหลังครับโหแล้วดูครับการสเต็ปการปาหอก กับนู่นนี่นั่นนี่ โอ้ยกดบาเรียช่วยชีวิตไว้จริงๆอ่ะ
Wait until my seeds take root.
โอ้แล้วทีโมยิงอย่างแรงอ่ะ โอ้ยเข้าไปทำไมคุณโลลีคอนถอยออกมานั่นแหละครับโอ้ยจะเข้าไปทำไมครับ โอ้แล้วดูครับแล้ว Final Spark มาทันทีครับสำหรับทางรักครับ เด็ดขาดมากครับโอ้โห แล้ว Final โอ้โห Spark จากรักฝั่งนู้นแกก็สวนมาดีเหลือเกินครับแล้วก็แกปติ้งรูทครับไม่ทันครับแล้วคุณโลลีคอนครับโดนปาครับแปลเป็นเสือแล้วหนีออกมาได้แอสตายแทนครับเป็นวิดีโอซีครับที่เก็บทาง แอดไปได้ส่วนรักครับก็เก็บทีโม่ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับต่างคนต่างเสียครับ
Just a few
แล้วก็เรียบร้อยครับฟิเดลซิกเก็บไปหนึ่งคนครับ โอ้โหแต่ก็ตอนนี้สิบเก้าต่อสองครับ
Busy world.
มาแบบรัวๆครับ โหแล้วทูช็อตบาเลตครับ กำลังจะออกครับแต่โดนหอกนิเดลีครับเต็มเบ้าตาครับเอ็นเลียว โอ้แล้วไซล่าโดนยิงครับสเตนฮอนโอ้ยไม่โดน โอ้ยเสียดายอันตีครับ โอ้แล้วทีโม่ยิงสองทีครับเลือดหายเป็นหวบหวบครับ โอ้โหไม่ต้องปาครับ เออเรียบร้อยหืมแกตติ้งรูทครับตาม
Holds many surprises.
เกาะหลัง เอเรียวครับโหมันแรงจริงครับช่วงนี้ครับ ยังเราก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับช่วงนี้ครับมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหเนี่ยหอก หอกแต่ละหอกครับหูแล้วสีหูแล้วเนี่ยอันตีมาแล้วหูแล้วลักครับ Final Spark ยัดหัวลัมเบอร์ไปหัวขาดครับ แล้วเนี่ยวิดีโอติกก็เก็บทางการเล่นไม่ได้หูแล้วเนี่ยครับแล้วฟีเดอร์ตีครับกด ulti เข้ามาแล้วหูโดนมือไว้แต่ต้องแฟดหนีออกมาเลยครับแล้ว Final Spark ตามมาครับเผาเต็มหัวฟีเดอร์สติ๊กครับ ยาก หืมดีเดียวครับเทนฮอนผมมันนานมากเลย เอเรียวเอเรียวเก่าครับเอเรียวเก่าเอเรียวเป็นมานามูนี้ก่อนเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับหอบฟีเดอร์สติ๊กครับ แล้วก็เป็นทีโมที่เก็บทางเอเรียวไปได้ครับส่วนนี้ดีก็เก็บแอร์ครับแล้วดูครับลัมเบิลเข้ามาเก่าครับก็โดนลักยิงตายไปครับ อือไม่โดนครับแล้วอุ้ย โดนตีเซนโดนลักโดนไลไปดิงโดนทุกอย่างครับ โหแล้วลักครับตีเซนที่เดียวครับนอนครับสำหรับทางการเลนครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยี่สิบเก้าต่อสามครับ ทิ้งห่างครับทิ้งห่างแถวบ้านเล่นแถวบ้านเล่นทิ้งห่างเกินไปครับ โอ้โหแล้วโดนลักโดนและแกตติ้งรูครับ เออแล้ว Final Spark ตามมาสวยงามมากครับจากลัก จังหวะนี้มัน combo คอมจอยชัดครับ โอ้โหโดน snare โอ้โห ไม่โดน อืมเรียบร้อยครับเก็บได้อีกแล้วเราก็กำลังจะตายครับ โอ้โหเป็น double kill จากทางนิตาลีครับเป็นการเล่นเสือที่โหดขิงมณีเด้งสุดๆครับ แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งตัววิดีโอซีที่เก็บไปได้ครับแล้วหืม กดยิวขึ้นมาครับแล้วก็เป็นลักที่เก็บการเล่นอีกครับเดินเข้ามาอย่างนี้ครับ ยังไม่ตายกลับบ้านครับลูกตังสามพันแล้วครับ
What lurks beneath the surface?
โอ้โหหอเต็มหน้าครับ เอ้ยโอ้โหลูกศรเต็มหน้าเลย แล้วก็ได้ปลดปล่อยซูเปอร์มินเนี่ยนครับ โอ้โหเข้ามาก็เท่านั้นนะครับ เราต้องรอ combo คอมจอยครับ ตอดกันมันจริงๆทีมผมเนี่ย รอสเตนฮอนสักสี่ทีครับ เออหือไปทางเดียวกันครับเราไปแบบทางเดียวกัน ตอนนี้ก็รอสเปนฮอนครับค่าไปเสียสิบยี่สิบสองครับ
Such a busy
โอ้โหแล้วทูช็อตบาลาดมาสวยงามเหลือเกิน เขากำลังจะตายแล้วแล้วก็เรียบร้อยเป็นทีโม่ที่เก็บการเลนไปได้ครับแล้วโอ้โหไม่มีตัวล่อไม่ฝั่งเราไม่มีตัวแทงครับตามสไตล์ครับ ทีมบุกครับทีมบุกทางสไตล์ทีมบุกครับ โอ้โหสเตนฮอนไม่โดนอีก โอ้ย เจ็บสเตนฮอนมันกะโดนแน่นอนอ่ะโอ้โหแล้วหอกจากนิดาลีเก็บแอดไปอีกแล้ว หอกแม่นมากอ่ะ โอ้โหแล้วไปต้องสปาร์กมาครับเป็นลักที่เก็บลักไปได้ครับ แล้วก็โหนี่นะนิดาลีก็ตามไปตะปบเอเรียตายอีกหนึ่งคนครับ โอ้โหแล้วโค้ยหอกเฉียวหน้าครับ เออออกเฉียวหน้า โอ้ย อือหือทีโม่เก็บแอดไปได้ครับมีการฮิวขึ้นมานะ แล้วดูหูย ทางไซล่าครับก็ได้ลัมเบอร์อีกหนึ่งคนครับ อือหือเป็น double kill ของไซล่าครับแต่เอสเรียวก็เอาทีโม่ขึ้นไปได้นะ แล้วรักครับรักแกก็ยังไม่เลิกครับ
You can only
หืม ล็อกไว้ก่อนครับแกตติ้งรูครับแล้วดูฟันรัวครับแล้วหูเนี่ยครับ หอบมันแรงขิงเหลือเกินครับ ตายครับตายครับ โหแล้วดูครับทีเดียวแล้วไปนอนสปาร์คกูไม่โดนแอดกดยิวขึ้นมาเพิ่มได้เฉย โอ้ยเจ็บปวด โอ้โหแล้วลักครับเก็บทั้งแอดทั้งลัมเบิลครับ สายหลังจริงๆตอนก็ตอนนี้สี่แปดต่อ ต่อห้าครับผ่านไปยี่สิบนาทีครับไม่ถึงด้วยซ้ำครับสิบเอ็ดนาที เออเอออาอืมเลยครับ
Holds many surprises.
คือแล้วสเตนฮอนได้ครับ หนึ่งที่พวกเขาให้โหเรียบร้อยครับเป็นไซล่าที่เก็บเอเรียไปส่วนทีโม่ครับก็ได้ทางลักไปครับ ตังห้าพันแล้วครับบ้านผมอยู่ไหนครับเนี่ยกลับบ้านไม่เป็นแล้วฝั่งผมเนี่ย <coughs> โอ้โหอันติแต่ทีโมได้ป้อมไหมครับมาดูครับ เอาแกตติ้งรู้กระจุยครับ โอ้โหทีเดียวครับแล้วก็ Final Spark เต็มหน้าครับลักเข้ามายัดเข้าไปเต็มหน้าส่วนทีโม่ไปเก็บเป็นเรียวได้ส่วนแอดครับก็ตามไปดอยทีโม่ได้ครับแล้วลักมาครับ Light Binding แล้วซีเซนครับหลบไว้ก่อนแล้ว Final Spark มาครับแล้วโอ้โหรอดไปได้เฉยครับสำหรับทางฟิเดลซีครับแต่นี่ครับไซล่าเก็บดัมเบิลไปแล้วแอดครับแอดครับแอดมาทำไมครับแอดมาทำไมครับ โอ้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 แล้วแอดกำลังจะตายครับแอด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 เลยครับ โอ้โหตอดแรงจริงครับเอ้ยมีฮิวครับมีฮิว โหแล้วนี่ครับสี่เซนเก็บไปได้แล้วเอสเรียวครับตามมาเก็บฟีเดลสติ๊กครับแล้วนี่ครับเขาจะวิ่งเข้ามาครับวิ่งเข้ามาทำไมครับ วิ่งเข้ามาทำไมวิ่งเข้ามาทำไมแล้วเป็น double kill จากทางลักครับแล้วนี่ครับโถตามไล่กันมาแล้วอื้อหือไซล่าครับวางทาง เดี๋ยวที่บูมไม่ได้ครับแล้วหูลักกำลังจะตายครับแล้วหูลักเปิดเกาะช่วยตัวเองวิ่งหนีไปครับ แล้ว Final Spark ดักหน้าหูคอลักขาดไปครับฝั่งนู้นครับแล้วก็เหลือป้อมครับแล้วก็น่าจะจบครับ โอ้โห บ้านอยู่ไหนครับ บ้านผมอยู่ไหนครับ แล้วดูครับหูลักหูแอดจะยิงสู้ครับหูแล้วรอดไปเฉยครับ แล้วนี่ครับสเตนฮอนไปโยกเอสเลียวไว้แล้วก็เอสเลียวครับตายครับเป็น double kill จากทางลักครับ แล้วน่าจะจบเกมครับ เอาครับตีมตีทีนี้โอ้โหแต่เพิ่งเกิดอีกโอ้พ่อ แล้ว Final Spark จากลักโหเฉียวหัวแตกไปครับแล้วนี่ครับโดนนิดาลีสวนหอกล่วงไปครับโหแล้ว หอกเต็มหน้าครับแล้วกำลังจะตายครับช่วยเขาด้วยครับบอกทางฉันทีครับจากเป็นคนดีอยากขึ้นสวรรค์แล้วก็วางไว้เรียบร้อยครับเป็นทางทีโม่ที่เก็บการเลนไปได้ส่วนนิดาลีครับตามมาซับได้สวยครับเก็บแอดไปได้แล้วก็ Final Spark ครับเต็มหน้าเอสเรียวครับจบเกมแรกครับอย่างรวดเร็วและ ว่องไวครับ จบเกมแรกอย่างรวดเร็วและว่องไวครับ ก็จะไปเล่นเล่นเกมสองครับวันนี้ได้เกมสองแบบไวๆเลยอะ โอ้โหโอเคครับเล่นเล่นทีหนึ่งครับ สร้างเกมครับ เกมสองนี้รวดเร็วและว่องไวมากครับ โอเคครับสร้างเกมสองเลยรีบครับ